สวัสดีค่ะ ทำอาหารนะคะ หิวมาก วันนี้มาดามหิวแล้วนะคะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดหิวมาก วันนี้หิวนะคะ หิวข้าวจนหน้ามืดนะคะเพื่อนๆ ผัดกุ้งผัดกะเพรานะคะ เล่นขายของอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาดามทานข้าวสวยนะคะ นึกอยากกินนะคะ วันนี้ไม่มีเหนียวนะคะ วันนี้ไม่มีเหนียวนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ไม่มีเหนียวนะคะ หิวมาก ดูดูดูนะคะ ดูนะคะ วันนี้อาหารโปรดนะคะ วันนี้ไม่ทานเหนียวนะคะ อยากกินแบบ อีกรสชาติหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ปลาสลิดตัวเบิ่มเบิ่มเลยนะคะ ไปจัดมานะคะ ปลาสลิดนะคะ ผัดลูกชิ้นนะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นกุ้งนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาทักทายมาดามนะคะ ป่วยมานานแล้วนึกอยากกินแปลกๆ ปีนี้แปลกๆ ปกติไม่ค่อยเคยทำอาหารแบบนี้ไม่ค่อยถูกปากนะคะ ชอบอาหารแต่อีสานนะคะ แต่วันนี้อยากนะคะ แบบผิดปกตินะคะ น้ำลายหกเลยนะคะเนี่ย บอกไว้ก่อน แซ่บๆนัวๆนะเออ แซ่บๆนัวๆนะคะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรานะคะ หิวด้วยกันไหมคะ ทานด้วยกันไหมคะ ปกติจะไม่ค่อยนะคะ อาหารรสชาติแบบนี้นะคะ ชอบกินแต่ขนมจีนนะคะ ชอบทานแต่ขนมจีน ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยว แกงเห็ดนะคะ มีอาหารอยู่ไม่เกินห้าอย่างนะคะ มาดามจะทานนะคะ หนึ่ง ส้มตำ สอง ขนมจีน สาม เตี๋ยวนะคะ สี่ แกงเห็ดนะคะ ห้า นึ่งปลานะคะ อ่อมปลานะคะ แล้วก็ อบหิมะไก่บ้านนะคะ แค่นี้พี่น้องเอ้ย ไปกินอาหารอยู่แค่นี้แหละ ยี่สิบปีก็กินอยู่แค่นี้นะคะ แซ่บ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 นัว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 นะคะ เนี่ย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 โอเคนะคะ ห้านาทีแล้วนะคะ โอเคนะคะ หิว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  บ๊ายบาย ดูนะคะ หุงข้าวเต็มหม้อเลยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ผัดกะเพรากุ้งลูกชิ้นนะคะ สูตรมาดามเองนะคะเพื่อนๆ ทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย